สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหุ้มคิ้วไฟหน้า PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ให้เพื่อนๆชมนะครับ แต่ก่อนไปชมนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งผมไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเวลามีคลิปใหม่ๆมานะครับเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทันทีครับ วิธีการทำจะเป็นยังไงเราก็ไปชมกันเลยครับ โอเคครับเริ่มต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการขัดกระดาษทรายเปิดผิวชิ้นงานก่อนนะครับแต่ชิ้นงานชิ้นนี้ผมได้ทำการขัดเปิดผิวมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการทาเรซินชั้นกาวได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้ว ยี่สิบ กรัม บวกกับ hard อีก สองถึงสาม หยดนะครับ ในชิ้นงานชิ้นนี้นะครับผมจะไม่ได้ทาชั้นพื้นสีดำนะครับเพื่อนๆ เนื่องจากเนื้อของชิ้นงานนะครับเป็นสีดำอยู่แล้ว เมื่อขัดเปิดผิวเสร็จนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทาชั้นกาวได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการทาเรซินชั้นกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทิ้งชิ้นงานไว้อีก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ โอเคครับ ในขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำการเช็คชั้นกาวกันนะครับ ถ้าเรซินนะครับยังมีความเหนียวแต่ไม่ติดนิ้วนะครับ ก็แสดงว่าพร้อมเป็นกาว เพื่อนๆสามารถหุ้มผ้าคาร์บอนได้เลยนะครับ โดยผ้าคาร์บอนที่ผมจะหุ้มนะครับ ก็จะเป็นผ้าคาร์บอนลายสองนะครับ ขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการหุ้มผ้าคาร์บอนเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับนำกระดาษกาวมาทำการแปะตรงบริเวณขอบของชิ้นงานได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการแปะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบของชิ้นงานเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการตัดผ้าส่วนเกินออกได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการตัดผ้าส่วนเกินออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการทาเรซินชั้นที่หนึ่งได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้ว ห้าสิบ กรัม บวกกับ hard อีก ห้าถึงหก หยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นที่หนึ่งนะครับ ก็แนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการทาบางๆนะครับ โดยเน้นทาไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานให้รอบก่อนนะครับ เมื่อทาตรงบริเวณขอบของชิ้นงานเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆค่อยขึ้นมาทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนๆนะครับทำการทาเรซินชั้นที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทิ้งชิ้นงานไว้อีก สี่ถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับ โอเคครับในขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำการเช็คเรซินชั้นที่หนึ่งกันนะครับก็แห้งสนิทเรียบร้อยนะครับ ในระหว่างที่ผมรอให้เรซินชั้นที่หนึ่งแห้งนะครับผมก็ได้นำแผ่นพลาสติกนะครับมาทำการคลุมนะครับตรงบริเวณขอบของชิ้นงานนะครับแล้วก็ใช้ไม้ติมนะครับกับคลิปหนีบนะครับเพื่อที่จะให้ผ้าคาร์บอนนะครับแนบสนิทกับชิ้นงานมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการแกะแผ่นพลาสติกออกเสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการทาเรซินชั้นที่สองถึงชั้นที่เจ็ดต่อได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับก็จะใช้เรซินผสมผงบอลแล้ว ห้าสิบ กรัม บวกกับโมโนสไตรีน สอง กรัม บวกกับ hard อีก ห้าถึงหก หยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่เจ็ดนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเว้นระยะเวลาห่างในการทาชั้นละหนึ่งชั่วโมงนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการทาเรซินครบทั้งหมดเจ็ดชั้นเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทิ้งชิ้นงานไว้อีก สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โอเคครับในขั้นตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการทาเรซินครบทั้งหมดเจ็ดชั้นเรียบร้อยนะครับก็เรซินแห้งสนิทนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการแกะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบของชิ้นงานออกได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการแกะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบของชิ้นงานออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการตัดเจียผ้าและเรซินส่วนเกินออกได้เลยครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนๆนะครับทำการตัดเจียผ้าและเรซินส่วนเกินออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับนำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับตอนนี้ตรงบริเวณขอบของชิ้นงานนะครับได้เรียบเสมอกันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการพ่นสเปรย์สีดำลงบนชิ้นงานได้เลยนะครับ ในการพ่นสเปรย์สีดำนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการพ่นให้ทั่วชิ้นงานได้เลยนะครับโดยให้เพื่อนๆนะครับเน้นพ่นไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานก่อนนะครับเพื่อเราจะทำการเก็บขอบงานนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับขึ้นมาพ่นตรงบริเวณหน้าชิ้นงานได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการพ่นสเปรย์สีดำเสร็จแล้วก็ทิ้งสีดำไว้ให้แห้งสนิทนะครับ โอเคครับในขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำการเช็คสีดำกันนะครับก็สีดำแห้งสนิทเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการขัดกระดาษทรายได้เลยนะครับโดยเราจะใช้วิธีการขัดน้ำนะครับกระดาษทรายที่เราจะใช้ขัดนะครับก็จะมีเบอร์แปดสิบ สามร้อยยี่สิบแล้วก็เบอร์พันนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับไล่ขัดจากเบอร์หยาบไปเบอร์ละเอียดนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการขัดกระดาษทรายเสร็จแล้วนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับแล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับเพื่อนๆ ในการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับ ก็แนะนำนะครับให้เพื่อนๆทำการพ่นบางๆนะครับ สองถึงสาม รอบนะครับ เมื่อพ่นเสร็จนะครับ เพื่อนๆก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก เจ็ดถึงสิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ เมื่อแลกเกอร์แห้งสนิทนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเงาแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็คิดว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางนะครับสำหรับการหุ้มคิ้วไฟหน้า PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ได้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อว่าเวลามีคลิปใหม่ๆมานะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทันทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็ขอบคุณครับ